คันว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ เพิ่นหาเลี้ยงแต่น้อยถนอมให้ใหญ่สูง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้ะว่า เห็นควายน้อยสองตัวนี้แล่นไปแล่นมาอยู่จ้ะพี่น้อง พร้อมกับอีกหมาตัวหนึ่งจ้ะ เป็นตาเอาบ่จ้ะพี่น้อง เมนูของเรามื้อนี้ก็สิเกี่ยวกับควายน้อยสองตัวแล่นไปแล่นมาเบิ่งหั้นล่ะจ้ะ ควายน้อยเราเฮิ่นตาออกเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ของเราก็คือ อ่อมน้องควายจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งหั้นเราก็ไปเก็บวัตถุดิบอย่างแรกของเราเลยก็คือใบบักกูด แล้วก็สิขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศเด้อจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้เด้อจ้ะ เราใส่สามอย่างนี้เพื่อดับกลิ่นคาวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบางคนอาจสิเฮ็ดอ่อมแบบเต็มรูปแบบ อาจสิใส่ผักชีลาวก็ได้จ้ะ ใส่ต้นหอมก็ได้คือกัน อันนี้เราก็คือว่ากึ่งอ่อมกึ่งต้มเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันใส่สมุนไพรพวกนี้เพื่อดับคาวแค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้อง หัวสิงไคเราก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ หน้าหนาวลมมาเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากเราได้เครื่องมาครบแล้ว เราก็มาล้างทำความสะอาดเลยจ้ะพี่น้อง ก็สิมีตะไคร้ หรือว่าหัวสิงไคเนาะ ก็สิเป็นใบบักกูด แล้วก็สิเป็นผักนางเลิศ หรือว่าใบชะพลูของเรานี่ล่ะจ้ะ เนื่องจากว่าเราเด็ดจากต้นจากที่เราปลูกเองเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สามารถเลือกเอาใบอ่อนๆ ได้เลย แต่ถ้าพี่น้องซื้อมาจากตลาดเนาะ พี่น้องก็เด็ดเอาแค่ใบอ่อนๆ มันค่ะ มันจั่งแซ่บ ถ้าเกิดว่าเราใส่ใบแก่มันก็สิมีความหยาบความเหนียวเนาะจ้ะพี่น้อง วัตถุดิบของเรามื้อนี้ก็หาเองได้จากรอบๆ บ้านนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยเลือกได้ตามใจชอบเลยจ้ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็มาเด็ดเอาแต่ใบเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ทั้งก้านทั้งกิ่งมัน มันก็สิแก่ เวลาเรากินมันก็สิเหนียว สิหยาบ สิแข็งล่ะจ้ะพี่น้อง เด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆ มันเลยจ้ะ เด็ดไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สิเป็นน่องควายที่เราต้มแล้วเนาะพี่น้อง น่องควายคือหยัง น่องควายก็คือรกควาย ผ้าอ้อมควายนั่นล่ะพี่น้อง ควายน้อยที่มันคลอดออกมาใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็สิมีผ้าอ้อม แล้วก็สิมีพวกรกต่างๆ นี่ล่ะจ้ะ เราก็คอยเฝ้าเอาเนาะจ้ะ หลังจากที่ลูกมันคลอดออกมาแล้ว อีกสักพักหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึง 5-6 ชั่วโมง อิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็สิมีรกตามออกมาทีหลังเนาะ แล้วเราก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็ต้มให้สุกจ้ะพี่น้อง นี่เป็นใบบักกูดเนาะ เราฉีกเป็นแผ่นๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เข้าไปเลยจ้ะ น้ำเดือดๆ ใบบักกูด ตามด้วยหัวสิงไคเนาะจ้ะ ตะไคร้เรานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย คนให้เข้ากันหอมๆ เลยจ้ะมื้อนี้ น่องงัวหรือว่าน่องควายเด้อจ้ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดวิธีอ่อมก็คล้ายๆ กันนี่ล่ะจ้ะ รสชาติก็ถือว่าแทบสิบ่แตกต่างกันเลย ถ้าผู้ใดเคยกินทั้งสองอย่างก็สิฮู้ดีค่ะ หลังจากที่เราใส่ตะไคร้ ใส่ใบบักกูดแล้ว เราก็ปรุงด้วยเกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งพอนัวๆ นี่ล่ะ หลังจากนั้นแล้ว รสชาติโอเคแล้ว เราก็ใส่ใบชะพลูเนาะลงไปเลยจ้ะ ไปต้มให้สุกเลยจ้ะทีนี้ อันนี้ก็สิเป็นอาหารเฉพาะพื้นที่เนาะจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นอาจสิบ่เคยกิน แล้วก็รู้สึกว่ามันสิบ่น่ากินหรือว่าบ่แซ่บ ที่จริงแล้วมันแซ่บมากเด้อจ้ะพี่น้อง ไผได้กินก็ติดใจจ้ะ ถ้าบางคนเพิ่นบ่กินเนื้อจ้ะพี่น้อง ก็อาจสิกินบ่ได้เนาะจ้ะ รสชาติมันก็สิเหมือนเป็นกรึบๆ เหมือนมีเอ็นนำนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าสิให้แซ่บอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องหาซื้อเนาะ ให้เอาอันน่องงัวหรือว่าน่องควายที่มันคลอดเองตามธรรมชาติจ้ะพี่น้อง อย่าไปซื้อน่องงัวน่องควายที่มันจากโรงฆ่าสัตว์นะจ้ะพี่น้อง เหมือนประมาณว่ามันเป็นควายหรือเป็นงัวที่ท้องแก่เนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็เชือดแล้ว ทีนี้มันก็สิมีลูกอยู่ข้างในแม่นบ่ พอมีลูกอยู่ข้างในมันก็สิมีผ้าอ้อม มีรกคือกัน แต่ว่าตรงนั้นน่ะ มันสิคาวมาก เพราะว่ามันบ่ได้ออกเองตามธรรมชาติพี่น้อง ตรงดอกๆ ตรงไข่ๆ ของรกอะ มันก็จะเป็นเหี่ยวๆ เนาะ ถ้าออกเองตามธรรมชาติมันก็สิเป็นบานออกเหมือนดอกไม้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า บัดนี้เรามาเฮ็ดแจ่วจิ้มเนาะจ้ะพี่น้อง แจ่วของเรามื้อนี้ก็สิเป็นมีบักพริกป่น มีผงชูรสเนาะจ้ะ ใส่บักนาวจักหน่อย ใส่น้ำปลาเข้าไป แล้วก็ใส่หอมตามชอบเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่เป็นใบบักกูดเนาะ ถ้าผู้ใดมักหอมอย่างอื่นเป็นต้นหอม หัวหอมแดง หรือว่าผักชีก็ได้คือกันจ้ะพี่น้อง ชิมให้รสชาติมันมีความเผ็ดนัวเนาะจ้ะพี่น้อง มีส้มนิดๆ หนึ่งจ้ะ อันนี้เราก็สิเอาไว้จิ้มกับน่องงัวหรือว่าน่องควายที่เราต้มเนาะจ้ะ แต่บางคนเพิ่นอ่อมเพิ่นอาจสิใส่พริกเข้าไปเลย แต่ว่าวิธีอ่อมของเรามื้อนี้ก็สิเป็นกึ่งอ่อมกึ่งต้มเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยสิเป็นว่าเอาจิ้มกับแจ่วเอาจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจ้ะ เป็นตากินบ่ ถ้าผู้ใดเคยกินนี่แบบเบิ่งแล้วสิแบบว่า อยากกินนำเลยแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นบ่เคยกินก็อย่าดราม่าเนาะจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดา ภาคอีสานเพิ่นก็พากันกินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ภาคอีสานล่ะ ภาคอื่นๆ บางภาคเพิ่นก็กินคือกันจ้ะ มันเป็นอาหารที่กินต่อๆ กันมาเนาะ ประเพณีวัฒนธรรมเนาะพี่น้อง แต่ปู่ย่าตายายพากินเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บคักมื้อนี้จ้ะ ติดใจเลียมือเลยจ้ะพี่น้องจ๋า